สวัสดีครับวันนี้ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งาน เอฟเฟกต์ Line หก รุ่น M สิบสาม ครับ Line หก เอ่อตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่จำลองเอฟเฟกต์ก้อนครับ M สิบสาม นะครับ Stompbox Mode Stompbox Modeler ก็คือ การใช้งานก็ไม่ยากครับ เสียงที่สำคัญเสียงดีด้วยครับ ก็มาดูวิธีการเซตกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเอฟเฟกต์นี้มันมีสองโหมด คือโหมดใช้งานก้อนธรรมดากับโหมด ใช้แบบ multi เรามาดูการใช้แบบ multi กันเลยครับ ก่อนที่เราจะเซตนะครับ ถ้าเราจะใช้แบบ multi อันดับแรกเราต้องกดปุ่มนี้ครับ ปุ่มปุ่มโฮน กดกดค้างอ่ะ กดค้างจนไฟกระพริบนี่ครับจนไฟกระพริบครับ พอเรากดค้างจนไฟกระพริบเสร็จ ที่หน้าจอมันก็จะขึ้น ขึ้นโชว์โชว์ อ่าแบงค์โชว์เสียงที่เราเซตไว้นะครับ ประมาณนี้ โดยมันจะ สามารถเซตได้เป็น multi ก็คือ ช่องละสามนะครับ คือสาม หก เก้า สิบสอง เซตได้สิบสองเสียง แล้วก็ผสมกันได้แถวละสี่เสียงครับคือผสมแถวนี้ได้ได้แถวละสี่เสียงนะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับสมมติว่าเราจะ เซตช่องโซโล่นะครับ อันนี้คือเนี่ย เราเลือกช่องนี้นะครับ A ล่างสุดปุ๊บนี่ครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ว่า A และถ้าเราจะทำการแก้ไขนะครับ กดตรงนี้หนึ่งครั้ง ปุ๊บนี่ครับ มันก็จะเข้ามาหน้าหน้าที่เราจะแก้ไข ก็เราก็สามารถแก้ไข ตามช่องนี้ได้เลยนะครับ สมมุติว่าเราจะเพิ่มเพิ่มตรงนี้เข้าไป เรากดเปิดเสียงเปิด กดหนึ่งครั้ง เนี่ยมันจะเปิดแล้ว เราก็สามารถหมุนเลือกได้เลยครับว่าจะใช้เสียงไหน สีส้มก็คือ พวกตระกูล reverb ครับ เนี่ยครับ ถ้าจะเปลี่ยนก็ สีเขียวก็คือพวกตระกูล เอ่อ delay สีเขียวคือ delay สีฟ้า สีฟ้าคือพวกเอ่อ modulation ต่างๆครับ สีเหลืองคือพวก เสียงแตก เนี่ยครับมีเสียงแตกให้เลือกมากมายนะ Tube Drive Screamer Overdrive อี คิว ถ้าเราไม่ใช้เราก็กด เรื่อยๆ กดกดเลือกเรื่อย ถ้าเราถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้ช่องนี้มีเสียงเรากดปิด นี่ครับ มันก็จะขึ้น bypass แสดงว่าเสียงมันจะวิ่งผ่านจากตรงนี้ ก็คือหลักหลักการก็คือ เสียงมันจะวิ่งจาก ทางขวามาซ้ายนะฮะ ก็คือ ในการเซตเสียงแตกเนี่ย เราจะต้องใส่เสียงแตกไว้ที่ที่ขวาสุด แล้วก็ค่อยใส่ delay ใส่คอรัส แล้วก็ใส่พวก อี คิว อะไรเข้าไปก็ได้ครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราใส่ เอาเสียงแตกมาใส่ทางซ้าย เอาเสียงแตกมาใส่ตรงซ้ายแล้วเราใส่ delay ก่อน เสียง delay มันจะวิ่งแล้วมันจะสะท้อนสะท้อนมาโดนเสียงแตกมันจะทำให้เสียงเสียงมันมันกวนมันมันจะวกวนไปวนมาแล้วมันจะมันจะไม่เพราะ ก็ก็ขอแนะนำว่าให้ใส่เสียงแตกไว้ไว้ตัวแรก หลักการก็เหมือนกับเอฟเฟกต์ก้อนนะครับการเรียง พวก distortion พวกอะไรก็ใส่แรกอันนี้ก็เป็นพวกคอรัสอันนี้ก็เป็น delay ฝั่งนี้ก็ใส่เป็นพวก อี คิว อะไรก็ได้ครับแล้วแต่ความชอบ ครับ สมมติสมมติว่าเราแก้ไขเสร็จแล้วแล้วเราต้องการจะ save นะครับ กด หนึ่งครั้งปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้ แล้วเราต้องการจะเปลี่ยนชื่อให้เรากดค้าง ปุ๊บ นี่ฮะกดค้างปุ๊บมันจะขึ้นมา แล้วมากดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้ครับว่าจะใส่ชื่อเป็นยังไงเราก็ หมุนไปได้ครับ A B C อะไรแล้วแต่เราจะตั้งครับอันนี้ผมตั้งเป็น A C ไปแล้วเราใส่ได้เลยครับสามารถหมุนได้เลย คือว่าเราตั้งชื่อได้แล้ว เป็นที่พอใจแล้ว เราต้องการจะ save ก็เนี่ยครับมันจะขึ้นว่า rename hold push switch to copy ครับก็คือกดกดค้าง hold ก็คือกดค้างปุ๊บ เนี่ยมันก็จะ save save ให้เรา save ให้เราแล้ว A C ก็ประมาณนี้ครับ